ประเทศต้องมีรัฐบาล หมู่บ้านต้องมี กม. คณะกรรมการหมู่บ้าน รากฐานของแผ่นดิน ตำบลทับช้าง แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สิบ หมู่บ้าน นำโดยนายเกชา สุขสุวรรณ กำนันตำบลทับช้าง กม. มีหน้าที่รับผิดชอบมากมายหลายด้าน รวมไปถึงการดูแลชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรือ ชรบ จะต้องได้รับการฝึกอบรมก่อนปฏิบัติหน้าที่ ในการปฏิบัติหน้าที่ของ ชรบ จะมีการแบ่งเวรปฏิบัติงานในแต่ละวัน โดยมีหัวหน้าชุดเป็นผู้ควบคุมดูแล ในตอนกลางคืนจะต้องมีการตั้งจุดตรวจสกัด เพื่อควบคุมดูแลความปลอดภัย ตรวจสอบรถบุคคลภายนอก และรถต้องสงสัย มีการแบ่งกำลังออกลาดตระเวนภายในหมู่บ้าน และหัวหน้าชุดต้องคอยบันทึกรายงานเหตุการณ์ที่ผิดปกติ ลงในสมุดบันทึกการปฏิบัติหน้าที่ของ ชรบ อยู่เสมอ ในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ความรุนแรงในพื้นที่ข้างเคียง หรือได้รับคำสั่งในการปฏิบัติหน้าที่อื่นใด ชุดรักษาความปลอดภัยต้องเพิ่มกำลังสนับสนุน และเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติหน้าที่ ในช่วงฤดูผลไม้ มีเหตุการณ์ลักขโมยผลผลิตทางการเกษตร กม.และชรบ.จึงร่วมกันใช้วิธีการ ดักจับปรับจริงตามธรรมนูญตำบล ทำให้เหตุการณ์ลักขโมยลดน้อยลง ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า กม.ชรบ.และอสม.ร่วมกันตั้งด่านคัดกรอง เพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนปฏิบัติตามมาตรการของคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัด การมีส่วนร่วมกับหน่วยงานอื่น อาทิเช่น สถานีตำรวจภูธรสะท้อน ผ่านการฝึกอบรม โครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ผ่านการฝึกอบรม โครงการบ้านใหญ่ร่วมใจเผชิญการระบาดของโควิด สิบเก้า เพื่อให้ชรบ.เป็นกระบอกเสียงในการรณรงค์วิธีการปฏิบัติตนเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสอย่างถูกวิธี และนอกเหนือจากนี้ ชรบ.ยังได้มีส่วนร่วมกับชุมชนในการเข้าร่วมพัฒนาหมู่บ้านและการประชุมหมู่บ้านประจำเดือน ชรบ.ถือเป็นบุคคลสำคัญในการช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยให้กับชุมชน และมีภารกิจสำคัญคือ การเสียสละเพื่อคนส่วนรวม คนในครอบครัว และคนในหมู่บ้าน